เวลานี้คนทางไกลเขายังรู้สึกดีกับคุณไหม คนทางไกลที่เคยคบเคยคุย คนทางไกลที่เคยพูดคุยกัน แต่เวลานี้ไม่ได้พูดคุยกัน คุณสองคน เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม คนทางไกลของคุณคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะว่าเขายังมีความรู้สึก ดีต่อคุณไหม คนทางไกลคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวมนะ เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม คนทางไกลของคุณยังรู้สึกดีกับคุณไหม 5 ใบนะ เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม The Fool ใต้สำรับ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน เขาจะมีการเดินทางนะ คนคนนี้เขามีเกณฑ์การเดินทาง ชาวธาตุดิน เวลานี้เขาคิดมาก เวลานี้เขาคิดเยอะ เขากังวลต่างๆนานา คนคนนี้ The Moon คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ จากการที่ความนิ่งเงียบต่อกัน จากการที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ คนคนนี้ 5 เหรียญประสบการณ์ก่อน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน อดีตที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกัน พร้อมหน้าพร้อมตา ในครอบครัว 10 ถ้วยกรกฎพิจิกมีน มีความสุขต่อกันอย่างมากมาย หลังจากนั้นต่อมาคนของคุณ ไปมีอีกคนหนึ่ง ไปมีมือที่สาม ทำให้คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน เรามาขยายไพ่กันนะ The Fool คนคนนี้ของคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะสบายๆ ค่อนข้างที่จะ ชิลๆ The Fool King of Swords คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนมีอีโก้นะ คนของคุณคนนี้ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูง คนคนนี้ ชาวธาตุ ลมเมถุนตุลกุม เวลานี้เขายังคิดถึงคุณ เวลานี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Temperance คุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะ คุณสองคนต้องมีการพูดคุยกัน คุณสองคนถึงจะมีครอบครัวอย่างมีความสุขเหมือนในอดีตที่ผ่านมา เขาคิดที่จะอยากจะมีครอบครัวใหม่กับคุณ เหมือนอดีตที่ผ่านมา คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้เขาอยากจะไปสร้างครอบครัวกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้ที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาอยากจะไปสร้างครอบครัวกับคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดที่จะกลับไปเหมือนเดิมกับคุณนะ คนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน คนที่มีประเด็นต่อกันนะ คนคนนี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้